รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟเข้มๆหวานน้อย ย้ำหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
เอ่อ ส่วนผมขอชาชักครับ
ฟังนี่เลย ร้าน MARU SHOP
ขาย Robux ระบบ ไอ ดี Pass เรท สี่จุดห้า ถึง เก้า กดผลและ game pass map Blox Fruits กดเพชร All Star และยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกด้วยนะ ไปลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลย ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อป ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท ห้า แบบ ไอ ดี Pass เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าโปรดประทาน Robux ให้ฉันที
เฮ้
โอ้ นั่นมันคนโรคจิตจากท้องฟ้า
<laughs> อยากได้ Robux งั้นสินะ ขอแนะนำร้าน God Robux รับกดผลและ game pass map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Mania อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลย อ้ว ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่อง Silserker และเกม Build a Boat for Treasure นั่นเอง ในวันนี้ Build a Boat ได้ทำการอัปเดต Easter Egg แล้ว โอ้ เป็น Easter Egg ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า โอเค ก็เราจะไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ใน Easter egg ครั้งนี้ อย่างแรกเลยคือ อยากให้พวกเราสังเกตใน shop ก่อน ใน shop มันจะมีพวกมีบล็อกบล็อก มันคือบล็อกฟอยล์หรือเปล่า พี่ลองซื้อดูสิ น่าจะเป็นบล็อกฟอยล์แน่ๆเลย อ๋อ เขาเปลี่ยนเป็นชื่อ Bouncy Block ก็คือเป็นบล็อกเด้งดึง ทำไมมันถึงชื่อบล็อกเด้งดึง เพราะว่า เห็นป่ะว่ามันดึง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  <laughs> ชนได้ด้วย อ่ะโอเค ของอันต่อไปก็คือพวกลูกอม อ่าตัวนี้ใครไม่มีลูกอม จะมีแม้กระทั่งลูกอมแบบเพิ่มความเร็วเพิ่มการกระโดดนะทำให้ลูกอมตัวเล็ก อ่า อันนี้สำคัญมากลูกอมตัวเล็ก ใครที่ยังไม่มีลูกอมสีน้ำเงินนะครับ ราคาถูกมาก ห้าสิบโก ซื้อไปเลยแล้วกัน ก็จะเป็นแพ็คลูกอมอย่างละหนึ่งอันเนาะ เออเห็นไหมถูกมากสำหรับคนที่ไม่มีลูกอมตัวเล็กนะจ๊ะหรือลูกอมอื่นๆ ส่วนอันนี้เป็น jetpack ของ Easter Egg นั่นเอง สามร้อยสิบโก พี่กำลังคิดว่า เออมันน่าจะบั๊กอยู่ตอนนี้เพราะพี่กดซื้อไม่ได้ ใช่ พี่ไม่มีนะ แต่พี่กดซื้อไม่ได้ มันอาจจะกำลังบั๊กอยู่ อีกอันก็คือจะเป็นปืนใหญ่ Easter egg นั่นเอง ก็จะมี Easter egg egg cannon สามอันนะ ก็จะเป็นปืนใหญ่นี้สามอัน แล้วก็มี plastic egg หกอันให้ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองซื้อดูสิสองร้อยสิบ Robux เท่านั้นเอง กดไป จึกอ่าพี่ได้ปืนใหญ่มาแล้ว ถ้าถามว่ายิงยังไงเราก็เดี๋ยวพี่จะยิงให้ดู โอ้ มันก็แอบใหญ่เลยเนี่ย แถมมีแบบ ไข่เล็กๆอยู่ด้วย มันคล้ายๆกับปืนใหญ่ที่เอาไว้ยิงไงเนี่ย มันคล้ายๆยิงปืนใหญ่เนี่ย เอ้ย มันยิงเราออกไป มันยิงเราที่เป็นไข่ออกไป อย่างนี้เอาไปทำพวกเกมกิ้งๆได้เลยนะนั่นน่ะ เอ้ย พอพี่กระโดดปั๊บมันก็ป๊อกออกมา เฮ้ย คือมัน มันยิงเราออกไปอะไอ้ปืนเนี้ย สุดยอด อื้อ อย่างนี้ก็ทำพวกหลังกริ้งๆได้ดิ อ่ะ <laughs> ฟ้าติดหัว โอเคไหนไข่พลาสติกหกใบอ๋อก็จะเป็นแบบไข่พลาสติกสีม่วงสองอันเนาะแล้วก็สีเขียวสองอันสีฟ้าสองอันเขาบอกว่าไข่จะฟักในวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับก็สำหรับใครที่เป็นซื้อแพ็กเกจนี้ก็จะมีไข่พลาสติกแถมให้ด้วย เอส่วนปริศนาก็ยังไม่รู้นะว่าในไข่นี้จะมีอะไรต้องรอวันที่สิบหกเนาะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคของที่มีก็มีเท่านี้แหละของใน shop ที่เพิ่มเข้ามาไปเลยเวียแชมป์นะเอา body block เวียแชมป์ชื่อหายไปด้วยนะต่อไปเป็น egg ตรงขวาล่างนี้นะครับเป็นกระเช้าไข่จะเป็นกิจกรรมนี้เองเขาบอก Easter egg update โอ้ข้างบนเป็นศูนย์ทับหกแสดงว่าต้องเล่นไข่ครบหกฟองก่อน build a boat for treasure ได้อัปเดต Easter egg แล้วและจากนี้มันจะมีไข่ตกมาจากฟ้าเป็นฝนเลยแหละให้ทำการแก้ puzzle แก้ challenge ของไอ้ไข่หกฟองนี้ที่อยู่รอบๆ map คุณจะได้รับสิทธิการต่อสู้กับบอส Egg King จัดการบอส Egg King เพื่อได้รับรางวัลสุดพิเศษและสุด limited นั่นเอง เวลาเราชนะแต่ละ challenge จะให้ไข่ Easter egg แบบ unique อ่าก็คือแบบจะมีไข่ให้ด้วย แล้วก็จะฟักเป็น item ที่มีประโยชน์ตอนที่จบอัปเดต Easter egg อ่าแสดงว่าวันที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด นี่แหละ พี่กด boss fight ยังไม่ได้นะ เพราะว่าพี่ยังไม่มีไข่หกฟอง แต่ว่าถึงพี่กดมาพี่ก็วางเพิ่มข้างบนดีๆพี่ก็ reset ก่อน โอเคมา เรามาเก็บไข่ครบหกฟองกันเลยดีกว่า ไข่อันแรกนั่นก็คือไข่ ไข่โนมเหรอ มันอยู่เหมือนคนแคระเลยอะ ฮะ อ๋อ คือมันให้ไปหาได้เลยว่าอยู่ไหน ซึ่งมันอยู่ฮะเห็นน้ำตกก็รู้แล้วว่านายแอบอยู่ตรงไหนนะคือหาไม่ยากเลยนายนี่มันช่าง easy จริงๆเลย มาทำอาฮู้อู้อู้อ้าอ้าทำเสียงเป็นลิง นายน่ะอยู่ตรงนี้สินะ โอ้ยรุนแรงไอ้ยนายน่ะอยู่ตรงนี้สินะอาจจะวิ่ง แล้วมันก็อาอู้อู้อู้อาอาเฮ้ยมันหนีไปทีมสีเหลืองแล้วเห็นไหมมันจะยังเห็นธงอยู่ พี่นึกว่ามันจะหนีไปทีเดียวนะเนี่ยมันหนีหลายรอบอะฮ่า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  แกหนีฉันไม่พ้นหรอกนะเจ้าคนแคระเอ๋ย โอ้ยน่าจะหนีพ้นแล้วแหละบังคับยากดูซิจะหนีอีกไหม หนีเก่งอะ ต้นไม้สีม่วงถ้ามองจากฝั่งจะเห็นธงสีม่วงด้วยไอ้อ๋ออยู่ตรงนั้นแน่เลย อ่าได้แล้วก็คือตามมันไปสามรอบนั่นเองคุณได้รับไข่สีม่วงหนึ่งอัน ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าเฮ้ยมันบอกใบ ตามเชือกไป
แง่
<laughs> ตามเชือกไป
สวัสดีฮะ แหม
เอ๊ะแล้วทำไมต้องลอยมาด้วย
อู้ฮู้ฮ่าฮ่า โอ้
สีเขียวด้วย
ได้ไงมันว้าไปด้วยแล้วตาม
สีเขียว
ที่จริงกดอ่า
เชือกไป ต่อไป ไข่เรือดำน้ำอย่างนั้นแหละ อุ้ย มันหนีพี่ไปเนี่ยแกรู้จักฉันน้อยไปละไอ้เจ้าเรือฮ่าฮ่าถ้าเราวางบล็อกไว้อย่างนี้มันก็จะหนีไม่ได้แล้วล่ะสิ มันหนีได้ ทุกคนวางกำแพงสูงๆอ่าสูงเท่านี้ เรือแกก็จะดิ มันทำได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยอะไรดิพี่ไปด้วยความเร็วสูงเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออ เพื่อนล่ะ รอก่อนดิแก เออ พี่ว่ามันน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะแต่พี่หักดิบไปหน่อยได้ไข่สีเขียวมาอีกฟองหนึ่งสำหรับไข่เรือดำน้ำนี่นะเราก็รู้ใช่ไหมว่ามันหนีง่ายๆเราลองใช้วิธีนี้ดูนี่ ครับพูด ปักเห็นไหมน้องก็จะหนีเราไปไม่ได้อ่าแล้วก็ดึงน้องเข้ามา นี่ขนาดมันถูกดึงอยู่เนี่ยมันก็ยังซนได้ขนาดนี้ เออก็อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายวิธีหนึ่งไข่น้ำแข็ง โอ้ มีน้ำแข็งสามอัน เออ โอ้เราก็ได้มาแล้วงี้นี่เองได้ไข่สีม่วงอีกใบหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวนะทีมสีม่วงมันมีไข่ล็อกเก็ตด้วยทำอะไรได้ อ๋อ ไอไอไอไข่ไอไข่พุ่งตอนนั้นแน่เลยส่วนใหญ่ไอไข่เนี่ยวิธีเก็บง่ายๆของมันนะเอาลูกอมวิ่งเร็วแล้วก็ให้มันชิ่งกำแพงเอาตรงๆเดี๋ยวนี้ไข่มันโยนเองไม่ได้แฮะ แล้วก็มาที่ปลายมันนี้ เออเดี๋ยวนี้มันแอบโยนเองไม่ได้ให้มันสะท้อนไปมาจริงๆเราอาจจะสร้างกำแพงก็ได้พี่ไม่รู้มันสร้างกำแพงแล้วมันจะ work ไหมเดี๋ยวพี่ลองดูสิปกติพวกไข่แนวนี้มันจะชิ่งไปชิ่งมา เออเห็นไหมมัน work จริงๆด้วยเอากำแพงล้อมมันก็ได้ทำไมพี่รู้สึกเหมือนพี่เริ่มตาลายหรือมันเป็นระยะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูแล้วตาลายเก็บซ้ำได้อะไรอยากรู้จังเลยพี่เดาว่าน่าจะได้ไข่ซ้ำแต่ว่าไม่ได้ตังค์เมื่อปีก่อนเลยแล้วมันได้ตังค์ด้วยนะโอ้ได้ไข่ซ้ำจริงๆด้วยไม่ได้ตังค์อ่ะต่อไปไข่โลโบ มันจะมีสวิตช์สามอันเหรอ อ่ะแดงน้ำเงินแดงอ๋อให้กดตามใช่ไหมแดงน้ำเงินแดงอุ้ย อุ้ย อุ้ย ส้มแดงส้มแดงส้ม ส้มแดงส้มอย่าเยอะมากกว่านี้เลยจะจำไม่ได้ละพี่ความจำนี้สั้นๆอยู่อ่าก็จะเป็นไข่ความจำนั่นเองอ่าได้แล้วไข่สีฟ้าหนึ่งอันอ่าถ้าเกิดว่าไข่ความจำสั้นนะพี่แนะนำว่าไข่ฟองเนี้ยพิมพ์พิมพ์จดไว้เลยก็ได้ มันขึ้นอะไรก็พิมพ์จดเอาไว้ตอนนี้พี่เก็บไข่ได้ทั้งหมดห้าฟองแล้วนะครับฟองที่หกฟองที่หกไม่รู้ว่ามันเป็นฟองแบบไหนอะสิ อ่ะนี่น่าจะเป็นฟองที่หกสำหรับพี่หรือเปล่าไม่ใช่นี่มันเรือดำน้ำโอ้นี่ไงอันนี้คืออะไรทำไมนับถอยหลังด้วยมันอ๋อมันมันอ๋อพี่รู้แล้วมันให้เราเล่นแบบต่อต่อดิอ๋อแล้วแต่เวลามันจะหมดแล้ววะ เอ้ย ไม่ทันแล้วเริ่มมามันก็มีเวลาแล้วไอ้ไข่ต่อจิ๊กซอว์อ่ะเอ้ยแต่พี่เห็นว่าไข่บางฟองมันไข่บางฟองมันอยู่ตามต้นไม้หรืออะไรพวกนี้ด้วยแฮะพี่ว่ามันให้ทำการเรียงจิ๊กซอว์แหละให้เราหามุมไว้ก่อนเป็นยอดดี ตรงไหนคือมุมให้วางตรงนั้นเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออตรงไหนเป็นมุมวางไว้เลยลูกอ่านี่นั่นเองคือให้เราต่อจิ๊กซอว์ให้เสร็จ หามุมก่อนจัดมุมแล้วก็จะง่ายเลย easy มากโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยหกฟองตอนนี้พี่สามารถตบบอสได้แล้วโอเคเมื่อเราหาไข่ครบทุกฟองแล้วให้เราเอาตัวไปแตะตรงแท่นใส่ให้ครบอ่าตอนนี้เราได้ไข่เรือดำน้ำแล้วแล้วก็เอาไปโจ้มัน อย่างนี้ วิธีก็คล้ายๆกับของเมื่อปีก่อนเลย ที่เรียกมาอ่าแล้วอันนี้ก็จะเปิดลงแล้วก็จะมีลิฟต์ขึ้นมาหรือเปล่านะรอบนี้ลิฟต์เหมือนเดิมจริงๆด้วย นี่มันลิฟต์เดิมเลยนี่นะโอเคแล้วเมื่อเวลาหมดลงนะครับเขาก็น่าจะเหมือนเดิมอ่ะเขาจะพากลุ่มเนี้ยไปสู้กับบอสที่อยู่ใน map อีกห้องหนึ่งแต่พี่ไม่รู้ว่าสู้เยอะดีกว่า
เซิร์ฟสั้น
คนเยอะก็น่าจะดีกว่านะพี่ว่า
เฮ้ย
สรุปไอ้ไข่เมื่อปีก่อนนี่เป็นไข่กัมมันตภาพรังสีพี่คิดว่ามันมีอะไรสรุปมันก็ไม่โผล่ในปีนี้แฮะ พี่ไม่ชัวร์ว่าคนจะปิดเสียงตอนสู้ไหมนะขอปิดก่อนแล้วกัน
ไม่เห็นเลย
เอ้ยเปิดแล้วทำไม ทำไมคุ้นๆเฮ้ยแต่รอบนี้ข้างๆไม่ใช่อ่ะ
คือ
เขาบอกว่าอย่ากดโอ้อย่ากดงั้นเหรอ
อยากกด
ท้าทายเหลือเกินนี่แน่อ้อตัวเดิมเลยมา เขากดฉันบอกว่าอย่ากดอย่าเลยแกท้าทายผิดช่องซะแล้วนะถ้าแบบเอา
ดีครับ
Silserker ขังไว้กับห้องเปล่าๆพร้อมปุ่มสีแดงบอกว่าอย่ากดเขาจะลงแดงตายรู้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้
ไอ้ยอยู่ไหนจ๊ะนะหลบง่ายมากเลยอันนั้นนะเวียนกลับมาก็ทำไม่ได้นะอู้อู้เวียนกลับมาก็ยังไม่ได้อีกถ้าเป็นเฮ้ยอยู่บนรั้วไม่เป็นไร
โกงอ่ะพี่เจล
อยู่บนรั้วไม่เป็นไร อืม นี่จะเป็นการหลบที่ดีมากเลยทุกคนพี่ว่ามันน่าเกลียดไปมาเล่นเล่นเล่นตามเกมเขาเถอะอันนี้ในรูในในรูพี่จำได้เออมีความรู้สึกว่ามันมันแอบเหมือนเดิมนะเนี่ยแต่ว่าพี่ว่าจังหวะดีขึ้นจังหวะสลับสองรูดีขึ้น
เร็วขึ้น
อ่า
ไง
เหมือนมันเหมือนเดิมเลยนี่นาเวียแชมป์
เลือกจงกรม
เลเอช พี เวียแชมป์เยอะมากเวียแชมป์โย เอช พี อู้เวียแชมป์
โกโกโก
ดิสเวเวียแชมป์ เวียแชมป์แตกไปแล้วหนึ่งอุ้ยโดนไปแล้วมีคนโดนไปแล้วขอแค่รอดหนึ่งคนพี่คิดว่าน่าจะโอเค
แมป
โอเค นะเวียแชมป์ welcome เฮ้ยเวียแชมป์ทำได้ไง เฮ้ย how เวียแชมป์กดหมดอู้หูหูหูอันนี้แบบใหม่เหรอเอ้ยอันนี้แบบใหม่หรือเปล่า อันนี้แบบใหม่หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้แบบใหม่
อืม
อะไรอ่ะแดงๆอู้หู ไม่ธรรมดา
พูดเสียง จังเลย
เปิดตา
ไม่ก็อยากอยากอยากมาอยากสัมผัสเอาตอนนี้เออเท่านี้อ่ะมันยัง
ตา
easy นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มเร็วขึ้นแล้วอู้
ตาแม่
เมื่อเมื่อหนึ่งด้านยังไม่พอสำหรับคุณเมื่อหนึ่งด้านยังไม่พอสำหรับคุณ เราดูแค่สองมุมก็ได้นะอุ้ยก็คือดูดูด้านอย่าให้ตรงกับด้านหน้ากับด้านข้างก็พอแหละ สำหรับพี่นะเพราะว่ามันจะเป็นด้าน mirror มันจะเป็นการแบบประกบอ่ะ มันจะเป็นการแบบประกบอ่ะด้วยความที่มันประกบใช่ปะมันก็เลยแบบว่าดูแค่สองด้านก็ได้โอ้ยแม่ละโตหัวทิ่มโอ้มันก็แอบนานอยู่นะใน phase นี้เนี่ยแต่ก็ยังดีใจที่อย่างน้อยมันเป็นมันเป็น mechanic แบบใหม่เรียบร้อยแล้วน้องข้าวอุ้ยนี่ยาก อันนี้เหลือแค่ช่องเดียว
โอ้โหเหลือช่องเดียวโอ้เหลือช่องเดียวสายตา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 เกาะ
เต็มหน้าเลย
โอ้ยอันนี้ซ้ำพี่ไม่ชัวร์ว่า pattern จะสุ่มไหมนะแต่พี่ว่าอาจจะไม่สุ่มโอ้ my god พี่โดนแล้วว่าจะ perfect dodge ซะหน่อย เฮ้ยพี่ว่าหลังๆ
เก่งเกินไม่
หลังๆมันรอดแค่ช่องเดียวแล้วนี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนะมันนำหน้าเพื่อนโอ้โห โอ้โหจ้ะโอ้โห
โอ้ โห
เมื่อเมื่อสี่ทิศยังไม่พออะไรนะ
โอ้ โอ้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 
สุ่ม เฮ้ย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 อ๋อแล้วมันก็ไล่ไปจากด้านหนึ่งใช่ไหมมีไข่ยืนเชียร์อยู่ข้างๆเลย อ้า
แนะนำว่าพี่อยู่ตรงกลางก่อน
เอออยู่ตรงกลางก่อนน่าจะ
เผื่อรอด
safe อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่วิ่งไปชนน่ะ มันอยู่ของมันดีๆพี่ไปชนหนามมันเฉยเลยมันก็จะลงไปเลยใช่ไหมอ๋อ
ว้า
แกน่ะเป็นแค่ไข่ธรรมดาอย่างนั้นนะทำอะไร
โอเค
Silserker ไม่ได้หรอกเพราะ Silserker ชอบกินไข่มากๆเลย ไงโกรธหน้าสั่นโกรธไข่สั่นเลยเลยสิอืมอันนี้รู้สึกเหมือนจะเคยเล่นนะนะ
โอ้
โอ้โห ของพี่ทำไมเส้นมันเยอะจัง
ฟัง
สี่ห้าเส้นเนี่ยเฮ้ยแต่ตอนยิงอะบีมสวยขึ้นนะพี่ว่าตอนยิงสวยขึ้นฮ่าพี่วิ่งเล่นได้แล้วสบายใจพี่ว่าถ้าคนมาคนเดียว <laughs> น่าจะลำบากเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเนี่ยน่าจะโดนทุกคน
โอ้กะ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 ไกกะไกลกะไกลอย่าเพิ่งยิงนะลูกนะ ปิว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 ถ้าคิดจะยิงเหมือนเดิมแล้วก็ฉันกล่าวไว้แล้วล่ะว่าต้องทำยังไงอ่ะอ่ะ
ไม่โดน
ฮะ
อ่ะอ่ะดิ
โอ้โหโอ้โห
อู้
อยู่นั่นก็ได้นะพี่เจ
อู้ อู้ เอ้ย
โอ้โหมาสอง
โอ้โห
อ๋อ โอ้ยข้างหลังก็มี มันมันยิงตามมันยิงมันยิงตามลำดับเอ้ย
โอ้โหโอ้ย
<laughs> มันยิงตามลำดับแน่เลย
ด้วย
<laughs> ตกใจ ผีผากนั่นนั่นน้องโกรธน้องโกรธน้องโกรธโกรธไข่ม่วงเลยนะ
ใช่ใช่อ้าว
อันนี้อันนี้ก็คงเล่นมัน
อ๋ออ๋อ
รอให้มันยิงบอสเหมือนเดิมสินะพี่รู้สึกว่าโอ้อันนี้พี่แฮะ
ไอ ไม่โดน โดนคน
เอ๊ะมันเหมือนกับอ้าวโดนนี่หว่าอ้าวไข่ไข่ดาวเหมือนเดิมโอ้เนี่ย
เฮ้ยได้ปืนนะได้ปืนใหม่โอ้ไม่ต้องเติม Robux ซื้อเติม Robux ซื้อแล้ว
เออปืนใหญ่ไข่ เนี่ย สำหรับคนที่ไม่อยากเติม Robux ซื้อสามมันนั้นสามารถมาตีบอสก็ได้เหมือนกันเออแต่ไม่รู้ว่าถ้าลงซ้ำจะได้อะไรนะถ้าเกิดว่าได้อะไรก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้ก็สำหรับกิจกรรม Egg Hunt ในปีนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะสำหรับ Build a Boat for Treasure จริงๆมันมันเกือบมันเคยเป็น
กลับบ้านกลับบ้าน
Boat Crazy จริงๆมันมีปุ่มให้กลับอยู่ทางขวาแล้วพวกเราก็วิ่งมาตรงนี้กันทำไมเลยเนี่ยโอเค
ได้อ๋อ
งั้นจบไว้แต่เพียงนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไข่ดาวอร่อยมาก